พบคุณคนใหม่ที่มั่นใจมากขึ้นในทุกๆสไตล์ผมสวยไปพร้อมกับการรับมือปัญหาผมเสีย เพราะปัญหาผมเสียที่เกิดจากการไดผมทำให้ผมสูญเสียความชุ่มชื่นส่งผลให้ผมชี้ฟูแห้งกรอบและแตกปลายใช้ Cuticle Hair Treatment สูตรสำหรับผมชี้ฟู ที่มีส่วนผสมของ Jojoba Oil Olive Oil และวิตามิน E เพื่อคืนความชุ่มชื่นให้เส้นผมเคลือบคลุมเกล็ดผมให้จัดทรงง่ายไม่ชี้ฟู จากการทดสอบพบว่า Cuticle Hair Treatment ช่วยให้ผมนุ่มลื่นหวีง่ายมากขึ้นถึง 28.54% และช่วยให้ผมเงางามขึ้นกว่า 100% ในทุกมุมมอง ขั้นตอนบำรุงผมเสียด้วย Cuticle Hair Treatment สูตรสำหรับผมชี้ฟู หลังสระผม ซับผมให้แห้งหมาดๆปั๊ม Cuticle Hair Treatment จำนวน 2 ปั๊ม เกลี่ยให้ทั่วฝ่ามือ ลูบไล้เจลให้ทั่วเส้นผม โดยเว้นบริเวณโคนผม ใช้ไดร์เป่าผมให้แห้ง และจัดแต่งผมให้เข้าทรง ผมที่ได้รับการบำรุงด้วย Cuticle Hair Treatment สูตรสำหรับผมชี้ฟู จะมีน้ำหนักจัดทรงง่าย เรียงตัวสวยไม่พันกัน เมื่อเทียบกับข้างที่ไม่ได้ใช้ จะดูแห้งกรอบและแตกปลาย เพิ่มประสิทธิภาพการบำรุงที่มากขึ้น ควรใช้ควบคู่กับ Smoothing Essence Shampoo และ Conditioner เป็นประจำ และบำรุงด้วย Treatment Mask เป็นประจำทุกสัปดาห์ เลือก Cuticle Hair Treatment สูตรที่เหมาะกับผมคุณสิคะ